สวัสดีครับทุกคน วันนี้เต่าจะพาทุกคนไปวิเคราะห์จุดแข็งของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม กับ แจสซี่ กิรินา จัสมิน ชูเทอร์ Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอนครับ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับ แน่นอนที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตาของเธอเนี่ยในวงการบันเทิงมาก่อนนะครับสำหรับเจสซี่ กรีนา จัสมิน ชูเทอร์นะครับ ซึ่งเธอเนี่ยผ่านผลงานมามากมายเลยนะครับ ซึ่งที่ดังๆเลยก็คือจากรายการ The Face Thailand นะครับผม ซึ่งเธอเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับ ในการประกวดทำให้เธอเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆจาก The Face Thailand นะครับ ผลงานทางด้านการแสดงของเธอรวมไปถึงการเดินแบบต่างๆ ซึ่งเธอเนี่ยถือว่าเป็นนางงามที่ครบแล้วก็พร้อมใช้สุดๆเลยครับ หลังจากที่เธอนะครับออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ และมีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจาก Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอนนะครับ ให้เจสซี่ กิรินา จัสมิน ชูเทอร์นะครับ เป็น Miss Universe Thailand แม่ฮ่องสอนที่จะไปสู้ศึกบนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ติดตามเจสซี่มาตลอดนะครับ แน่นอนในเรื่องของ performance เราไม่น่าห่วง เพราะว่าเจสซี่เนี่ยเป็นคนที่ผ่านงานทางด้านการเดินแบบ หรือแบบการเดินในรันเวย์อะไรต่างๆมาเยอะมากๆ รวมไปถึงการถ่าย ad โฆษณา การถ่ายแบบต่างๆ คือบอกเลยว่าประสบการณ์ของเธอเนี่ยก็คือบอกเลยว่าเหลือล้นจริงๆ ซึ่งล่าสุดนะครับ หลังจากที่เธอประกาศเนี่ยว่าจะเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับ ที่เธอได้ออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆ ทำให้แฟนนางงามหลายๆคนเซอร์ไพรส์ไปเลยว่าครั้งแรกมองว่าเธอเนี่ยอาจจะมีดีแค่รูปร่างหน้าตานะครับ แล้วก็เรื่องของ performance เพราะว่าผ่านประสบการณ์ของงานมาเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วการพูดของเธอหรือการ speech ของเธอก็ดีมากๆเลย ทุกๆครั้งในการตอบคำถามของเจสซี่ เราจะสังเกตได้เลยว่าเธอจะคิดก่อน มันผ่านกระบวนการคิดออกมาเป็นคำพูดที่บอกเลยว่า impact มากๆ ซึ่งตอบโจทย์กับบริบทเวที Miss Universe Thailand สุดๆ และยิ่งเด่นชัดที่ทำให้เธอเนี่ยเป็นผู้เข้าประกวดที่ค่อนข้างน่ากลัวมากในการประกวด Miss Universe Thailand ในครั้งนี้นั่นก็คือโครงการของเธอครับ ซึ่งเธอเนี่ยพูดถึง neurodiversity นะครับ หรือว่า neurodivergent นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นการตอบสนองให้สังคมไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่อาจจะไม่ได้ใหม่ แต่มันไม่ค่อยมีใครเอามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ neurodivergent ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่า neurodivergent คืออะไรใช่ไหมครับ neurodivergent นะครับเป็นการพูดถึงนะครับบุคคลที่มีความหลากหลายทางระบบประสาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น autism นะครับ autistic รวมไปถึง เอ ดี เอช ดี นะครับ หรือว่าแม้กระทั่ง bipolar หรือว่า schizophrenia ซึ่งแน่นอนเลยนะครับว่าคนที่มีปัญหาทาง neurodivergence หรือว่า neurodiversity เนี่ยในสังคมไทยของเราเนี่ยอาจจะไม่มีการยอมรับกันมากเพียงพอนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยพอเห็นคนเป็นออทิสติก เห็นเพื่อนเป็นออทิสติกเนี่ยก็จะถูกกลั่นแกล้งบูลลี่นะครับทำให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าที่จะเรียนต่อ ถูกการจำกัดในเรื่องของความสามารถนะครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่จะทำได้เหมือนคนปกติเลย แต่ก็ถูกจำกัดด้วยในหลาย ๆ เรื่องทำให้พวกเขาเนี่ยไม่ได้แสดงออกความสามารถของตัวเองออกมา ซึ่งจุดนี้แหละครับทำให้เจสซี่นะครับมองเห็นปัญหาของจุดนี้ แล้วก็อยากที่จะพัฒนาให้คนที่มีความหลากหลายทางด้านระบบประสาทนะครับผมได้มีที่ยืนได้แสดงความสามารถทางสังคม ได้ยอมรับในตัวของพวกเขา ซึ่งตัวของเจสซี่เองนะครับผมก็ได้แบบ social movement เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแบบเต็มที่มากๆนะครับผมทำให้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเธอเนี่ยที่บอกเลยว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ Impact กับประเทศไทยสังคมไทยเหมือนกัน และนอกจากสติปัญญาความคิดความสามารถนะครับ ด้วยความที่เป็นลูกครึ่งอังกฤษของเธอเนี่ยทำให้เธอเนี่ยมีพาสปอร์ตถึง สอง ใบนะครับนั่นก็คือสัญชาติไทยแล้วก็สัญชาติอังกฤษนะครับ และเธอเนี่ยก็ยังมีความเป็นลูกเสี้ยวของ China หรือมีความเป็นจีนทำให้ตัวเจสซี่เองนะครับผมมีความ represent ความหลากหลายของหลากหลายประเทศมากๆ ความสวยที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ความ uniqueness ของเธอก็คือสุดยอดมากๆ และก็มีโอกาสยากมากที่จะจับไมค์และตายไมค์ซึ่งเต๋าบอกเลยนะครับว่าเจสซี่จากแม่ฮ่องสอนเนี่ยถือว่าเป็นนางงามอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองบนเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆนะครับ มองว่าเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ หรืออยากจะให้เต๋านะครับมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดแข็งของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand คนไหน ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับ